กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่ยาวกะ มาหาอันเอื้อยสายเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องที่กำลัง เป็นดราม่าตอนนี้เนาะ ก็คือก็สิเป็นดราม่าก็ทั้ง ช่องเอื้อยบุญเราช่องบ่าวจันเพิ่นน่ะเคยสัมภาษณ์ว่าเอื้อยเพิ่นท้องเนาะ เพิ่นว่ามีลูก แต่ว่าพออันทางบ่ยาวมาสัมภาษณ์เพิ่นว่าบ่มีลูกเนาะพี่น้องก็เรื่องราวสิเป็นจั่งใดบ่ยาวก็สิเค้นถามความจริงเนาะมื้อนี้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ แล้วบ่ยาวเข้ามาหาเพิ่นนี่เพื่อหยังเนาะเพื่อ บ่ยาวก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ได้ ฝากเงินมาให้บ่ยาวนี่ซื้อไฟโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นเนาะ แล้วก็มีข้าวสารพ่อแม่พี่น้องที่ให้บ่ยาวมามอบให้เนาะแล้วก็บ่ยาวก็ซื้อปลากระป๋องกับหมี่เนี่ยพี่น้องมาให้เพิ่นเนาะแต่พอที่นี่บ่ยาวได้ยินจากเอื้อยเลาบอกก็จะเป็นจั่งใดพี่น้องกำลังแบบว่า หาความจริงอยู่พี่น้องตอนนี้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็ ที่ว่าเรือนชานที่ใกล้เรือนน้องราตรีเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจั่งใดก็ อ่ะโอเคพี่น้องจั่งใดก็บ่ยาวก็สิเข้าไปหาอันเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะว่า ที่ไปที่มาความจริงเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นตั๋วหรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่ยาวก็มากับบ่าวบุญเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ไม่ยาว
<laughs>
มากับบ่าวยาว
แม่นๆก็
นี่ยังไงบ่ยาว
จั่ง มี เดี๋ยวเข้าไปหาเลาก่อนก็ได้เดี๋ยวจั่งว่ากันเนาะ สบายดีเอ้ย
สบายดีอ่ะ
เฮ็ดหยังอยู่นี่ ฮะ เฮ็ดหยังอยู่
ยิบฐานไว้
หยิบถ่านไว้
แม่
สวัสดีอ้าย
ยิบฐานไว้ให้อ้ายนี่แหละ
โดย เออ คืออันขึ้นไปนั่งเทิงก่อนเด้อ
อ่า
<laughs> ใช้ถ่านน่ะขายเบิดแล้วบ่
เออ
ทานเขาเจ้ามาเอาไปเบิดแล้ว
เอากะ เอาไปหมดกะมันค่าถูก
อืม โดย
ราคามันถูกอันนี้
ขายเท่าไหร่น่ะ
13ปะเนี่ย
13
แม่
อืม โดย
เมื่อวานน่ะบ่ได้อยู่อ้ายมาหาวานนี่
แม่นอยู่มาวานนี่แหละบ่ได้อยู่
ข้าไปอันขวัดทานให้กระเจ้าในบ้าน
ทานให้แม่เฒ่า
ให้แม่เฒ่า
ไปขอทานให้แม่เฒ่า
แม่น
เพิ่นให้เท่าไหร่น่ะ
ตามเราสิให้
ยังตามเพิ่นสิให้อีก
แม่
โอ
แม่น้
แล้วเพิ่นก็มีแต่อัน
เพื่อน
สองตายายเพิ่นก็ได้
มีแต่ซองตายายมีคนเบิ่งอะนะ
เพิ่นก็
มันค่ำแล้วมีแต่จอบเบิ่งลาวแล้วนะ
อืม
ไป
มันบ่มีไผเบิ่งลาวเมื่อคืนก็ไปจอบลาวเมื่อวานเราก็เป็นลมเป็นแหลนอยู่บ้านแม่เฒ่าวาน
อืม โดย อันทานน่ะ ขายเบิดแล้วเนาะ
โดย
แม่น
เฮาคิดว่าเฮาสิซื้อนะ
โอ้ย
โดยขายหมดแล้ว
อันนี้น่ะ ฐานหัน
เอาเฮาสิซื้อซอยนะ
บ่แล้วก็
โดย
อาจสิจูดยามใดบัดนี้
ว่าแล้วขอทาน
ก็แล้วปีใหม่พู้นละ
ให้ไม่เฒ่าก่อนยังสิมา
อ๋
ก็ว่าเขาว่า
กอง
อ
แล้วก็แล้วปีใหม่พู้นไป
แล้วปีใหม่
แล้วปีใหม่พู้นละ
เอาตัวนี้มาดังแทนเด้ออ้ายเด้อ
โดยบ่เฮาว่าสิอุดหนุนน่ะนะ
โดย
โดย
อ๋อ
บ่สิอุดหนุนอัน
อ๋อ
เมื่อนั่นล่ะ
อืม
อ๋อ
สิเอาเมื่อ เฮาสิเอาเมื่ออันขายต่อ
โดยโดย
<laughs> หรือว่า เพราะว่ามันก็เป็นจุดประสงค์ของอันเพิ่นนั่นล่ะที่อยากให้เราเฮ็ดไปซั้น
อืม
โดยโดย
บัดนี้เราสิถามเรื่องราวเด้อ
โดย
อันแม่นอยู่บ่ที่ว่าเจ้าตั๋วว่าเจ้าท้องอะ
ท้องนะ
อ่า
เพราะว่าผู้ใส่ผัวซื่อ
ฮะ
ว่าใส่ผัวซื่อ
เว้าใส่ผัวแบบใด
ว่าและว่าสิผัวว่า ถ้าสิพาขอยไปกวดยามใดก็ไปสนุกครัวยังบ่ออกมา
บ่อันเจ้าเว้านำเอื้อยน่ะว่าท้องบ่
แม่น
ก็โดยก็แม่นอยู่แต่ว่าท้อง
แล้วว่าคนบ้านนอกบ้านนาเนาะ
อยู่ก็ว่า
แต่ท้องอยู่แต่ว่าประจำเดือนน่ะข่อยมาบ่ได้มาแต่ว่า
มันก็ บ่มัน ก็บ่ว่า 100% นะ
ยังบ่ 100%
อ๋
เพราะว่า
แต่
อ
ของเขายังบ่ม
ว่าข่อยประจำเดือนข่อยบ่มาอีหลีอ้ายเอ้ยตอนนั้นน่ะแต่จากเขตซักโควิดมาเนี่ยบ่ได้มาเลยจักเทื่อ
ี
อืมแล้วทีนี้บัดนี้ เปอร์เซ็นต์แล้วบ่ได้ท้องบัดนี้
บ่แล้วข่อยยังบ่ได้ยังบ่แน่นอนน่ะนะ
ยังบ่ได้ไปกวด
อ๋อ
ยังบ่ทันไปกวดนะไปสนุกครัวยังบ่ได้ออกมา
นะ
บ่เพิ่นว่า เพราะว่าเราได้ยินอันหลายๆคนว่าเจ้าเป็นคนขี้ตั๋วเพิ่นน่ะแม่นอยู่บ่
บ่ แต่ว่าเฮาก็
ตอนแรกคิดว่าเจ้าของท้องบ่
โดย
แม่น
อ
โดย
ข่อยบ่ได้เป็นมา 3-4เดือนอ้าย
ื ม
คันว่าภาษาบ้านนอกนาเราภาษา
ภาษาบ้านนอกบ้านนากะ
ผู้เฒ่าโบราณเขาเจ้าเว้า
ผู้เฒ่าผู้หลานก็
อ๋
เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเนาะว่า
เจ้าว่า
อ
คันบ่ได้
ถ้าบ่ได้มันประจำเดือนบ่ได้มาว่าท้องนะ
ประจำเดือนบ่ได้มาหรือว่า 3เดือนหรือว่า4เดือนแล้วแม่นท้อง
โดยโดยโดย โอ้
คันว่าบ่มีลูกมีผัวเขาก็ว่าไข้แหน่นี่แหละว่ามันมีลูกมีผัวก็ว่าท้องเขาว่า
อืมบัดนี้คือบ่ได้ท้องแล้วบัดนี้
แม่น
อืมโดยโดยโดย
อันนี้ท้องหรือบ่ท้องเราก็ยังบ่ได้ไปกวดเบิ่ง
ยังบ่ได้ไปกวดว่ามื้อวันจันทร์สิไปกวดว่า
วันจันทร์สิเข้าไป
อ๋อ
คือตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้ความจริงปานใดเนาะ
ยังบ่รู้ความจริง
บ่รู้ความจริง
โอ
ปานใด
บ่รู้ความจ้ริงปานใดนะ
คือต้องไปกวดเบิ่งก่อน
โดยโดย
กวดเบิ่งก่อน
ไปกวดเบิ่งก่อนว่าวันจันทร์นะ
เพราะว่าเราเอากันมาเราก็
เอากันมาถ้าได้ปะถ้าได้ปีนะ
ยังบ่มีสำมะโนนะ
อื
เราหาก็ได้
ยังบ่
ม
สำมะโน
หาก็ได้ไปสนุกครัวออกมา
หาก็เฮ็ดสำมะโนออกมา
โดยโดยโดย
เขาเจ้าลงมาเฮ็ดสำมะโนอยู่หลัก12ก็เลยไปเฮ็ดสำมะโนเลย
โอ้จ้าจ้า
คือก็ว่าอ้ายพังนั่นแหละแต่ผ่านมากะ
สำมะโนครัวก็ออกมา
ว่าค่อยท้องอยู่แต่ว่าท้องกะยังบ่ได้นอนพอนะ
อืม
ยังบ่
ยังบ่ทันได้ไปกวด
เต็มร้อย
จะบอกกันกับเอื้อยแล้วว่าจักเดือนนะตอนนั้นน่ะ
3 เดือน
ประมาณ 3เดือนแล้วเนาะ
แม่นประจำเดือนเขาบ่ได้มาถ้าปานนี้เลยอ้าย
โดยโดย
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งกะน้องก็เป็นคือจังซี่แหละกระปิดกระปอยแบบว่าเจ็บกะมาหัวแล้วก็เลือดดังก็ออก
อืม โดยโดยโดย
ตอนเลือดดังออกแล้วก็แล้วแหละเฮานะ ว่าสิไปกวดวันจันทร์
โดยโดยโดย
วันจันทร์เราสิไปวันจันทร์เข้าไป
ว่าสิไปวันจันทร์
โดยก็พังเบิ่งเนาะเป็นจั่งใดก็เราก็บ่รู้คือกันเนาะเรื่องราว
โดยโดย โดยโดย โดยโดย
เพราะว่าก็ได้ยินเอื้อยเลาว่า ว่าเจ้า ท้องหรือบ่ท้องเนาะเราก็บ่รู้คือกันเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นหยังคือท้องบ่ท้อง
อืม
พอสัมภาษณ์นำเอื้อยเจ้าบอกว่าท้องแม่นบ่
แม่น
บ่จันมาบอกก็ว่าท้อง
แม่น
บัดเรามาถามมันว่าบ่ได้ท้อง มันก็เลยพลิกเกมอะนะเกมมันก็เลยพลิกแม่นบ่
อืม
โดยโดย
แม่น
แม่น
บัดนี้ถ้าว่าเอื้อยท้องว่าท้องเอื้อยคือบ่ใหญ่จักเทื่อนะ
อืม
โดยโดยโดย
ที่ว่าที่ไปที่มานะ
อืม
โดย
ก็เพิ่นสิว่าบ่แม่นตั๋วบ่นะ
โดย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 
บ่แต่ว่า ตอนสัมภาษณ์กับเอื้อยเนาะว่าท้องน้องก็สิใหญ่ๆหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่ว่า มันเวลาว่าเลือดดังออกมาแล้วก็เวลาว่า แบบว่ามันรู้สึกว่ามันเจ็บหั้นนะ
โดยโดยโดย
มันเจ็บทั่วหมดร่างกายนี่นะ
อืมโดยโดยโดย
แม่นอยู่เอาคอยว่ากับอ้ายก็แม่นอยู่กินหวานกินหวานก็บ่ได้ว่า
โอ้ จ้าจ้าจ้า
แต่ เพิ่นเกี่ยวกับสิรู้จักวันจันทร์นี่นะ
มันสิวันพุธก็สิรู้จักวันจันทร์นั่นแหละ
อืม
วันจันทร์นี่ก็สิเข้าไปห้องหมอแขวงมื้อนี้
มื้อนี้เขาบ่เปิดมื้อนี้นะ
เป็นอัน สิแม่นอันมัน
วันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์
แม่น
เปิด
โดยโดย
กับพวกอันเขาอันเอ็กโคก็ส่องไฟเขาก็สิบ่มานะ
อ่า
เพราะว่าเราจะไปส่องไฟฟ้าเด้เราจะไปเอ็กโคเด้
โดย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 
เอ็กโคภายในนะ
โดย
อืม
เราก็บ่รู้คือกันนะเพราะว่า
อืม
ก็สิว่า อยากรู้นี่เพราะว่า มันพลิกเกมแบบหนึ่งอะนะเนาะเพราะว่า
อืม
อืม
พอเจ้าอันสัมภาษณ์นำเอื้อยเอื้อยว่าเจ้าท้อง
โดย
แม่น
บัดพอมาสัมภาษณ์นำบ่าวจันก็ว่าท้อง
โดย
มาเรามาถามว่าบ่ได้ท้องบัดนี้
แม่น
<laughs> บ่เคยมีลูกมีเต้านะ
โดย
อืม
นั่นแหละที่ว่าที่ไปที่มาตกลงเพิ่นท้องหรือบ่ท้องเราก็บ่รู้คือ
อืม
เรายังบ่แน่นอนยังบ่ได้ไปกวดแต่ว่าบ่มีหยังเด้เนาะ
กันเนาะ อืม โดยโดย
ยังบ่มีอันใบสนุครัวยังบ่มีเลยได้ไปแต่ใด
อื ม
คันสิไปกวดตอนอังคารเลยครับบ่มีแต่สำมะโนครัวมันก็
อืม บ่มีใบสนุครัว
ต้องการเงินเด้
แต่ผู้นี้ก็ยังว่าต้องการเงินนั่นน่ะนะ
เสียเงินหลาย
อื
เสียเงินหลาย
ม โดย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  ก็พังเบิ่งนี่แหละเป็นจั่งใดก็เราก็บ่รู้คือกันเนาะ
โดย โดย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 
<laughs> จัก เป็นแล้วไปเราก็ <laughs> จักสิว่าจั่งใด <laughs> เอ้ยเนาะ ถ่านน่ะยังบ่ได้จูดเนาะ
โดยโดย
แม่นยังท่าไปขอทานให้ซองตายายเพิ่น
หาไว้ อื ม
ประธานพ่อเฒ่าอยู่
เมื่อวานก็บ่ได้อยู่วานนี่ก็ดี
บ้านนี้บ่อยู่บ้าน
วานแม่เฒ่าก็ล้มพ่อแม่เฒ่าวานนี่ก็ดี
โอ้โดยโดยโดย
เราก็เป็นวินเป็นเวียนอยู่อันนี้ฮักอันนี้วานนี่ก็ล้มใส่ก็ไหม้วาน
โดย
แม่เฒ่านะ
โดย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 
วานนี่ก็ดี เขาก็อุ้มแม่เฒ่าเมื่อวานนี่ก็ดี
อืม
พอกระทั่งขอทานวานนี่ขอทานให้เพิ่นบ่มีผู้ใดขวัญให้เพิ่น
อืม
อีต้นเราอยู่
โดย เพิ่นซื้อไปเบิดแล้วบ่สถานอยู่เพิ่นน่ะ
ฮะ
ถ่านเพิ่นเอาไปเบิดแล้วบ่
บ่ว่าน่าไป
บ่
อ๋อจักสอบอยู่เพิ่นน่ะ
25 ศอก
25สอบ
ว่ามันบ่อยากงามปานใดเอ้อ
อืม
เออ
โดยโดยโดย
ครับ ที่งามแล้วครับมันก็ยังบ่ทันได้ขวด
สิแต่ว่า ยังบ่ทันได้ขวัดลายไปปานใดนะบ้านหาก็ได้ครึ่งหนึง
ได้หลาย
สองคนขวัดวานนี่ก็
อ๋อ
สองคนขวด
ดี
โดยโดยโดย
สองผัวเมียขวด
ฮู้อยู่ว่านี่น้องทงว่าไอ้ยาวมาหาเด้อว่าเอ้ามาก็มาแล้วว่าเฮาบ่ได้อยู่ว่ะ ข้อยก็บ่ได้อยู่ข้อยบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ว่ามื้ออื่นเขาเจ้าอยู่เด้
อืมโดยโดย
เขาสิมาที่
มื้ออื่นก็สิไปขวัญให้เพิ่นก็เทินอ้ายมาหามื้อนี้ล่ะก็มื้ออื่นไปขวัญให้เพิ่นน่ะนะ เราก็ผมบ่มีผู้ดูแลนะแม่เฒ่าก็ดี
เฮีย
โดย
แบบว่าลื่นเคยกันน่ะนะอ้ายแบบว่าเราก็คนหนุ่มคนเฒ่าแล้วเราก็ดี
โดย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 
นั่นแหละว่าไว้อ้ายพังก็ดี ยังบ่แน่นอน เนี่ย ก็สิไปกวนวันจันทร์นี่แหละ
วันจันทร์ไปบ่
มื้ออื่นเนาะ
แม่น
โดย
วันจันทร์
ได้ได้ได้ก็พังเบิ่งเนาะมื้ออื่น <laughs> โดยโดยโดย
อืม อืม
จั่งซี้เท่านี้แหละอ้ายเอ้ย
อืม อ่า บ่เป็นหยังดอกเรื่องนั้นก็เอาไว้ก่อนเนาะมื้อนี้เราเข้ามาหาเราเอาอันไฟโซลาร์เซลล์มาให้มื้อนี้
โดยโดย
อืม
เดี๋ยวสิเอาไฟโซลาร์เซลล์มาให้เด้อมื้อนี้เด้อ
โดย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 
โดย นี่เนาะพี่น้องหม้องอันที่เพิ่นเผาถ่าน <laughs> ไหม้เป็นไหม้ ขี้ดิน อ่ะ ซั้นมื้อนี้เราสิเราซื้อนี่มาให้ มีเนาะ
โดย
อืม
ปลากระป๋อง แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์เฮ็ดเป็นอยู่บ่ไฟโซลาร์เซลล์นี่
บ่ได้
ฮะ
บ่เคยนะ
เฮ็ดบ่เป็นบ่
บ่
อ๋อทางบ่บุญเฮ็ดเป็นบ่
ฮะ
ลองเบิ่งดู แกะ
บ่ฮู้คือกันเนาะ
สายาเบิ่งก่อน
แต่สิแกะให้เบิ่งเนาะเป็นจั่งใด
<laughs> เออ
ลองเบิ่งเนาะ
<laughs>
ก็มีแต่เสียบ เอาก็ได้
บ่ยากดอกเนาะ
บ่ยากหรอกเพราะว่ามันเป็น ครบมาแล้วเพราะว่ามีแต่เสียบซื่อๆ
เจ้าแต่น้ำดินอ้ายเอ้ย
อืม
จะควรจะได้นี่ยามใด ทุกอัน
นี่อันนี้เอาไว้ตากแดดไว้ตัวนี้ อันนี้เจ้าก็เสียบอันนี้มันมีงูมันอยู่ดอก
อ๋อ
มันก็มีเท่านี้แหละมันมีอย่างนี้ก็เป็นหลอดไฟเสียบตรงนี้ ไม่ยากแล้ว
ลองเบิ่งดูว่าบุญจะว่าอันบ่หุ่งจำจะ
มีหูอยู่บ่ มีไฟอยู่ดิ
อะไร
อันนี้คือหมอสากมันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็หลอดไฟ คืออันนี้มันเสียบหูใดก็ได้แม่นบ่
แม่น
ปั๊บไฟบ่มี
นี่พุงเมาแล้วพี่น้อง <laughs> โอเคเนาะประมาณนี้แหละ
ตอนนี้ก็มีแต่เสียบสากเข้าหั่นน่ะ
โดย
แต่ว่าเจ้าต้องตากแดดไว้เทิงเลย
โดย
ถ้าไว้ลุมบ่มีไฟนะ มีเท่านี้แหละเนาะง่ายๆ
มีเท่านี้แหละ ฮะบัดนี้
โดย
เฮาสิบอกเด้อ ว่าอันซื้อไฟโซลาร์เซลล์ ของทั้งหมดทั้งหมดนี่เป็นของไผ ที่จริงเราว่าสิซื้อถ่านนำมันน่ะแต่ว่าบ่มีถ่านเนาะ <laughs> ถ่านเราเบิดแล้วพี่น้อง
โดย
ครอบครัวของเพิ่นน่ะเพิ่น อยู่ทางต่างประเทศพุ่นน่ะเนาะเพิ่นครอบครัวบงกิ่งแก้ว
โดย
กงเงินเนาะฝากขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่บ่ถึงเพิ่นแหน่เนาะ
โดยโดย
สาธุเด้อให้เราอยู่ดีมีแห้งเด้อปีใหม่เหมือน
เด้ออยู่ดีมีแฮง ที่มาที่ต่อ
สุขภาพแข็งแรงให้เราอยู่ดีมีแห้งถึงเด็กสามตัว
เด้อสาธุเด้อขอไป
ให้เราอยู่ดีมี
โดย
นอนรับไปได้เงินไปใส่เงินแสนเลย
แห้ง
โดยโดยโดย
ทานเด้อ
โดยโดย
ขอให้เป็นถึงเลขถึงหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
สา
<laughs> โดยโดยโดย
ธุ
มันขอภัยอันพญาติพะเยาภัยไปกะไปทัดเราเด้อ
โดยโดยโดย
สาธุ
สาธุฮะโอเคจังใดก็ มื้อนี้เราสิได้ขอตัวกลับเมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
โดย
โดยโดยอ่ะจังใดก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะโอเคโอเคอ่ะสบายดีก่อนสบายดีก่อน
โดยโดย อ่ะสบายดี
โดยโดยโดย
โดยโดย
ก็โอเคพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิป ของเอื้อยสาเรานี่ก็ มื้อนี้บ่ยาวก็เลยซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาเนาะซึ่งก็เป็น เงินของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะจากครอบครัวบงกิ่งแก้ว แล้วก็ กงเงินเนาะพี่น้องถ้าบ่ยาวอ่านชื่อผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะที่จริงเพิ่นก็ให้บ่ยาวซื้อถ่านนะพี่น้องซื้อถ่านเนาะ อุดหนุนถ่านนะพี่น้องว่าง่ายๆคือจำนวนเงินที่ เหลือนั่นแหละเพิ่นสิให้บ่ยาวนั่นซื้อถ่านช่วยเอื้อยเพิ่นแล้วก็ให้บ่ยาวเอาถ่านไปขายเพื่อได้เติมน้ำมูกน้ำมันเนาะหรือว่า บ่ยาวสิไปช่วยไผก็แล้วแต่หรือว่าเอามื้อจุหรือว่าหลังก็แล้วแต่ประมาณนี้นะแต่ว่ามื้อนี้ ถ่านน่ะบ่มีเนาะพี่น้องถ่านระเบิดก็บ่เป็นหยังเนาะเอาไว้รอบหน้าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องเรื่องราวท้องหรือบ่ท้องก็ต้องติดตามเบิ่งตอนต่อไปเนาะว่าเป็นจั่งใดกันเนาะบ่ยาวก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะก็ต้องขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเนาะอยู่เย็นเป็นสุขขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแรงเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดี FC ผู้ใหญ่ ที่ได้เข้ามารับชมช่องของบ่ยาวเนาะขอบคุญขอบคุณที่สนับสนุนช่องของบ่ยาวมาฮอดจนถึงมื้อนี้ขอบคุญขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้บ่ยาวตลอดมาสำหรับคลิปนี้ถ้าบ่ยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะ โอเคจังไดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่ยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ขออำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วบ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องสบายดี